ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft มาสร้างเมือง fairy กัน ในวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาสร้างทางเดินของหมู่บ้าน fairy กันค่ะ ทั้งทางเดินที่เชื่อมเข้ามาในถ้ำนี้ กับทางเดิน night market ของเหล่า fairy ที่อยู่ด้านบน งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าทางเดินที่เราสร้างออกมาเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เปิดประเดิมอย่างแรกขอเริ่มต้นด้วยการสร้างพื้นที่สีเขียวให้กับถ้ำก่อนเลยค่ะ ในถ้ำที่มีแต่หินเนี่ยถ้าเรามีเพิ่มพื้นที่สีเขียวเข้าไป ก็จะเพิ่มความสดใสได้มากขึ้นเลย แต่เพื่อให้มันยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้บันไดแล้วก็ทางเดินเป็นหินอยู่นะคะ แต่ว่าจะเป็นหินที่มีลาย มันก็จะเป็นคนละแบบกับถ้ำความแตกต่างของลายหินเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มกิมมิคให้กับทางเดินมากขึ้นค่ะ พวก layer ของหินอันนี้ก็เกี่ยวนะคะ มีสูงต่ำสลับกันบ้าง ก็จะดูธรรมชาติ ปักหญ้าหิ่งห้อยให้ละอองฟุ้งทั่ว และสำคัญพลาดไม่ได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือการฝังไฟไว้ใต้ดิน แล้วก็ค่อยใช้ slab เนี่ยปิดไปอีกทีนึง อันนี้เป็นวิธีที่เราชอบทำมาก เพราะว่ามันสามารถที่จะซ่อนไฟไว้ได้อยู่ด้านล่างเลยนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยมันจะได้สว่างแบบสวยๆ แล้วก็ไม่ต้องวางพวก torch หรือว่าโคมไฟไว้ด้านบน ก็จะประหยัดพื้นที่ใช้สอยไปได้เยอะเลยค่ะ อ่ะว่าจะจบแล้ว แต่ว่าขอเพิ่มอีกนิดนึงดีกว่าค่ะ เรามาสร้างพื้นที่นั่งชิลกินข้าวปาร์ตี้สังสรรค์ไว้อยู่ตรงหน้าบ้านของ fairy นักปรุงยากันดีกว่าธีมหลักๆเนี่ยจะเป็นโต๊ะสีแดงเอาแบบยาวเลยค่ะ เต็มที่ มีของกินวางไว้อยู่เต็มโต๊ะ ส่วนพื้นด้านล่างเนี่ยใช้ขนแกะสีชมพูวางไว้เป็นพรม ด้านบนเนี่ยจะมุงด้วยหลังคาสีส้มสลับกันกับสีขาวค่ะ จะทำเป็นหลังคารูปตัวโค้งลงมาครึ่งหนึ่งเลย ตอนแรกที่ทำเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่า แต่ก็ทำทำไปก่อนนะคะ ถ้าสีไม่ work ก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนได้ แต่พอทำเสร็จคือน่ารักมาก อันนี้ผ่านผ่านผ่านเดี๋ยวเราไปต่อกันด้านบนดีกว่าค่ะ warp กลับมาที่ด้านบน พื้นของ night market ที่เราจะทำก็คือตรงนี้นั่นเองค่ะ อันดับแรกคือเราต้องมาเลือกสีบล็อกกันก่อนค่ะ ว่าจะใช้เป็นพื้นสีอะไร เลือกไปเลือกมาสุดท้ายก็ได้เป็นบล็อกสีส้มอย่างนี้นะคะ คือตอนแรกก็แอบคิดอยู่ว่ามันจะดูลายตาเกินไปหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรเนาะเราวางๆไปก่อน ถ้าตกแต่งแล้วมันน่าจะดีขึ้นแหละ ไว้เดี๋ยวค่อยให้ตัวเองในอนาคตเป็นคนจัดการเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วกันเนาะเราวางบล็อกปิดหมดเลยนะคะ ยกเว้นตรงกลาง อันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ใจกลาง night market และแน่นอนว่ามีสระน้ำแล้วจะขาดสะพานไปได้ยังไง ตรงทางเดินของสะพานเนี่ยเราจะทำเป็นโดมแก้วใหญ่ ๆ ครอบไว้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ กันลมกันฝนดีไซน์สวยแถมยังใช้งานได้จริง ส่วนอันนี้มีใครพอมองออกไหมคะ มันคือโคมไฟลอยได้นั่นเอง อาจจะดูไม่ค่อยเหมือนหน่อยเนาะ แต่ว่าเราทำเต็มที่แล้วแหละ พอทำโคมไฟที่ลอยอยู่กลางน้ำอย่างเงี้ย เรานึกถึงเรื่องราพันเซลขึ้นมาเลยอะจังหวะที่ราพันเซลกำลังปล่อยโคมไฟให้มันลอยไปกลางน้ำอะฉากนั้นคือสวยมาก การผสมผสานเรื่องราววัยเด็กยังไม่จบนะคะ เคยมีใครดูบาร์บี้เรื่องที่เป็นเจ้าหญิงเต้นระบำอยู่บนพื้นดอกไม้ไหมคะ คือเราเคยดูตั้งแต่เด็กๆอะมันนานมากจนลืมชื่อไปแล้ว แต่อันเนี้ยคือ inspiration มาจากเรื่องนั้นเลย เพื่อความดูเป็น fairy เพิ่มเสาสีเขียวโคมไฟสีเหลืองพอมากระจุกรวมกันมันเหมือนเป็นแท่งไฟของโลกเวทมนต์อะไร feel ๆนั้นเลยอะอ๋อแล้วก็ตัวที่กั้นสะพานเนี่ยเราทำใหม่นะคะ อันเดิมมันเป็นสีม่วงใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่าพอแต่งเมืองไปมาแล้วมันแป ลกๆยังไงไม่รู้ จากนั้นก็มาเพิ่มเกาะกลางน้ำติดตั้งไฟเหนือหัวสะพาน เพิ่มโต๊ะขนาดเล็กพร้อมที่นั่งสำหรับเตรียมไว้รองรับร้านแฟรี่ในอนาคต เพิ่มที่นั่งชิลอีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้วแตนแตน warp กลับมาในถ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทัวร์กันในโซนของทางเดินในถ้ำแล้วก็โต๊ะสำหรับนั่งปาร์ตี้ของเหล่า fairy ตรงนี้กันก่อนค่ะ สิ่งที่เห็นเด่นเป็นอย่างแรกเนี่ยจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากโซนพื้นที่สีเขียวที่เราทำการสร้างขึ้นมาใหม่ อันนี้ลงทุนลงแรงไปอย่างเยอะเลยค่ะ อย่างที่บอกว่าในถ้ำเนี่ยออกซิเจนมันน้อย ฉะนั้นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเนี่ยก็จะทำให้เหล่า fairy มีอากาศหายใจมากขึ้น แล้วพอเดินลงบันไดมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเจอกับโซนใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จโซนปาร์ตี้ของเหล่า fairy ในถ้ำธีมที่คิดไว้เนี่ยก็จะเป็นโต๊ะไม้แดงนะคะ ของบนโต๊ะก็จะใช้สำหรับปาร์ตี้เป็นพวกขนมปังสเต็กเนื้อไก่ มีคุณผู้เห็ดน้อยคอยพิทักษ์ความปลอดภัยให้อยู่ข้างๆด้วยค่ะ เดินขึ้นมาด้านบนพื้นที่ข้างๆบ้านรับรอง NPC เนี่ยจะเป็นทางเดินไปสู่ night market ของเหล่า fairy ที่จะมาเดินเที่ยวตอนกลางคืน ทางเข้าก็จะเป็นรูปต้นไม้ดอกไม้โค้งมาอย่างนี้นะคะ ให้อารมณ์ดูพริ้วสุดๆเลยอะพูดว่า night market แต่จริงๆ ก็คือยังทำไม่ครบนะคะ ในอนาคตเนี่ยน่าจะทำต่อไปอีกเรื่อยๆเลยแหละ ตามทางเดินของฝั่งทางเข้านี้เนี่ยจะเป็นลายดอกไม้สลับกันไปเลยนะคะ ยาวไปจนถึงสุดตรงนี้เลย ฝั่งนี้ที่เห็นมีที่นั่งอยู่เนี่ยในอนาคตเราทำเป็นร้านขายของอยู่ด้านหลังนะคะถือว่าทำพื้นที่เตรียมไว้ก่อนเนาะกิมมิกน่ารักอีกอันนึงเนี่ยก็คือตรงโซนของสะพานนั่นเองค่ะ อันนี้คือตั้งใจทำมาก นอกจากสะพานจะดูสว่างโปร่งโล่งด้วยกระจกแล้วเนี่ยพอเราเดินขึ้นมาอยู่ด้านบนนะคะ เราก็จะเห็นวิว จากมุมนี้เนี่ยจะเห็นทั้งโคมไฟลอยได้ แล้วก็ด้านล่างตรงโซนที่เป็นน้ำมีเกาะกลางแล้วก็น้องปลาโลมากำลังเล่นว่ายน้ำอยู่ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราสร้างในวันนี้ค่ะ ทั้งทางเดินด้านล่างตรงถ้ำพื้นที่สำหรับปาร์ตี้กินแล้วของเหล่า fairy แล้วก็ทางเดินตรง night market ตรงนี้ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วก็สร้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ คลิปหน้าเนี่ยเราน่าจะมาสร้างร้านค้าตรง night market ให้มันเต็มขึ้นงั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย